เป็นเรื่องสถานการณ์ของอุตสาหกรรมเหล็กในประเทศเยอรมนีครับผมเราก็มีการรายงานกันต่อเนื่องนะครับว่าอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากเลยนะครับในเยอรมนีแล้วก็มีบทบาทต่อ supply เหล็กทั่วโลกเลยเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักมากๆเลยครับจากสถานการณ์ด้านพลังงานนะที่ต้องใช้ในโรงงานถลุงเหล็กต่างๆครับผม ตอนนี้ครับอัตราการผลิตเหล็กเนี่ยร่วงลงไป แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วครับแล้วก็กระทบกับ supply chain ของเหล็กเนี่ยทั้ง chain เลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับผมรายงานที่บอกมาเนี่ยก็คือประเทศเยอรมนีครับอุตสาหกรรมเหล็กของเขาเนี่ยได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับแล้วก็มีผลผลิตที่ย่ำแย่ที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับคือผ่านมา สิบ กว่าปีนะแทนที่จะจะจะ มากขึ้นมีผลผลิตมากขึ้นนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยย่ำแย่ที่สุดเลยครับเป็นรายงานที่ออกมาเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาครับโดยทางสมาคมผู้ค้าเหล็กครับหรือว่า The Steel Trade Association ครับผมปี สองพันยี่สิบสอง ครับรายงานบอกว่าการผลิตเหล็กดิบนะครับหรือว่า Crude Steel ของเยอรมนีเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปด ล้านตันครับต่ำลง แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมรวมไปถึงคำสั่งซื้อเหล็กดิบจากบริษัทที่แปรรูปเหล็กต่างๆนะครับตั้งแต่มกราคมจนถึงตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยก็ลดลงรวมๆกันเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแม้ว่าจะตัดเรื่องของสถานการณ์ในช่วงโควิด สอง ปีที่ผ่านมาไปเนี่ยก็ต้องเรียกว่าปี สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นปีที่ผลผลิตเนี่ยต่ำที่สุดเลยตั้งแต่ปี สองพันเก้า ที่ผ่านมานะครับก็ทางสมาคมก็รายงานว่าผู้ผลิตหลายรายเลยนะครับต้องดิ้นรนมากเลยกับการจัดการปัญหาเรื่องของ supply chain ครับจัดการปัญหาเรื่องของพลังงานซึ่งเราก็ได้เคยรายงานแล้วว่าเขาพยายามที่จะลงทุนนะครับวิจัยพัฒนาการใช้ไฮโดรเจน ในอุตสาหกรรมถลุงเหล็กให้มากขึ้นครับผมก็ทุกอย่างนี้ครับทำเพื่อพยุงไม่ให้ตัวอุตสาหกรรมเหล็กนี่มันต้องทรุดตัวมากจนเกินไปครับผม เรื่องที่ต้องน่าติดตามนะครับแม้ว่าสถานการณ์โควิดอาจจะคลี่คลายไปแล้วครับแต่เรื่องของสถานการณ์พลังงานไม่ได้คลี่คลายตามไปด้วยต้นเหตุก็อย่างที่ทราบกันอยู่นะครับเรื่องของชนวนเหตุกับสงครามนะก็เป็นตัวชนวนหลักเลยนะครับที่ทำให้เรื่องของพลังงานนี้ยังวิกฤตต่อเนื่องอยู่ดีครับ